เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่รายการ QuestionBird หรือรายการนกอะไร และมาอยู่กับเกม GIVE UP สอง ผมเอาเกมนี้มาจากพี่สกิดนะครับเพราะเห็นพี่สกิดเขาเล่นยากยากเลยอยากลองเล่นดูนะครับ เอาละครับ เริ่มกันดีกว่า เล่นยังไงวะ อ๋อ อย่างนี้โอเค แค่นี้ใช่ไหมอ่า แค่นี้ง่ายหรอก ไม่ยากหรอก อ่า
Present voice of encouragement is mine.
อือหื อ อ่ะ เอาใหม่เอามา
You gave up last time.
อื มจิ๊บจิ๊บ
Do you think this will be easier? Watch out for those spikes.
มันจะยากแน่เนี่ย
I sharpened them myself.
โอ้โห
This game is an iterative, skill-based platformer sequel.
นี่นี่โอ้โห ระเบิด ระเบิด เออเออ
I'm getting bored of you.
มี
Time for some crushing.
อ่ะ อ้าวเหี้ยลื่นลื่นเออเออเออเฮ้ยหุยโดด ระเบิดตรงนั้นใช่ไหมโอ้
The give up button won't push itself. It needs you.
ไม่เห็นนะ ไม่เห็น ถือว่าไม่เห็น ไม่เห็น เอาข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ เออข้ามยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออไอ้ยาเฮ้ยหลบหลบเอออย่างนี้อ่าเออ
Why are you wasting everyone's time?
อ่า ไปไปไป
We all know you're going to press that button.
ไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
I bet you couldn't give up even if you tried.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบไม่โดนไม่โดนเอ้ยเฮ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 ้ยเออเออทำไมกูข้ามตั้งแต่แรกวะเฮ้ยเออเฮ้ยนี่นี่นี่
Oh my!
เฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนอื่นน่าจะเปิดตรงทางนั้นได้ป่าวะอย่างนี้ได้ป่ะโอเคได้ได้ได้เออเออเออนี่ ไง
This is only the beginning.
โอ้เลเซอร์
Your overconfidence will be your undoing.
เออ what ไอ้ไม่ไปไหนเลยเฮ้ยเออไหนวิ่งผ่านระเบิดดิตุ้มตุ้มโอ้โหเลเซอร์ไอ้สัสเฮ้ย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 โดดหลบโคตรโหดโอ้โหไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเออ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 เฮ้ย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 
Ouch!
เออมึงรอดไปได้ไงอือหืออือหือเฮ้ยเอออือหืออีกนิดนึงอีกนิดนึงเออเป็นไง
Headphones are recommended for the best experience of repeated death.
เฮ้ย เฮ้ย ฟลอร์ที่เก้าตายไปสิบสี่ครั้งดูมุมล่างขวาครับแต้มตาย เออ
Oh, give up, you coward!
เฮียตายอนาถมากโอ้ยไม่ถึงเฮ้ยไม่ถึงโอเคลืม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  อือหือ อือหือขึ้นไงวะต้องขึ้นตรงนั้นมั้งเนี่ย เฮ้ยเออจีบเป็นขี้มดเลยนะมึง เฮ้ยเราเรา เออเออเออ
That'll leave a mark.
อืม ไม่ง้อหรอกนี่ เฮ้ยเออ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เออเฮ้ยกระโดดอีก เฮ้ย เออเออเออ เอาใหม่เอาใหม่คราวนี้ต้องรอดแน่นอนนะ รอดอยู่แล้วโอ้ยเอ้ย เอาเอาเอาลืมลืม เอ้ย เลือดกระฉูด เฮ้ยเออ
Oh, you'll feel that in the morning.
เฮ้ยเฮ้ยโชว์ อะโต เฮ้ย เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนรอน เอาเอาเอาอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เอาลื่น เฮ้ยแม่งขี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยโชว์ เฮ้ย ลืมแล้วเออไอ้ขี้เลยโอ้ย เฮ้ยมันลงเลย เออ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  โอ้โหถอยก่อนเออไม่ทัน โอ้ย ยากลำบากจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหซ่า เฮ้ยเอาไว้เอาไว้ จะได้นานแค่ไหนเชียวเออเอาลืม ไอ เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ เอาไม่ถึงเฮ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยมันเล่นแบบโง่ทีเฮ้ยมาได้แบบโง่เลยครับ อ้าวเฮ้ยไม่ถึงอีก ต้องโหลดช้าๆใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้โอเคถ้ากดอย่างนี้ทีเดียวมันจะเร็วเกิน อ่าอ่าอืม อืมเป็นขี้เลย โอ้โหด่านเก้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวไม่ร้อนหรอกเกมแค่นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Flat!
แลก fuck it up เฮ้ยหุยเฮ้ยขี้มด อ้าวเฮ้ยหายด้วยแล้วตรงนั้น อ้าวเฮ้ย ไม่บอกว่าหายได้ หืมเอ้ยหลบหลบหลบ เร็ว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 เฮ้ยหลบหลบแล้วเฮ้ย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 ผ่าน แล้วสัตว์ตายไปสิบเอ็ดครั้ง
I gave up once. It was the best thing I ever did.
สี่สอง เลย ว่า
I strongly suggest you try it too.
ลืมไปแล้ว เอ้ย เออ ระเบิดมาก่อนระเบิดก่อน เฮ้ยเออ เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ อ
Ooh, that was a bad one.
เบสบอลเหรอเบสบอลเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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  เออ เอาเอาเอากำละหมดละยอม เอ้ย เอ้ยเอ้ย นี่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 เฮ้ย what saw what saw what โชเฮ้ยชารอดเลยไง
Uh, fair warning,
ด่าอะไรวะเนี่ย
don't touch the electrified flooring.
อะไรวะ
It tingles a wee bit.
อ๋อ ให้รอ โอเคโอเคช้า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 เดี๋ยวตายไวโอเคไป อยู่ไหนประตูอ๋อนู่น โอเคอย่างนี้ง่ายหน่อย อ่ะมามา
Tick tock, tick tock, burning daylight.
นะ
That big button only takes a second to push.
Burning Daylight เฮ้ย ไอ้แรกเชียร์ที่พุ่งได้เนี่ยอ่ะมาเอาเฮ้ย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  เอาเฮ้ยทำตรงนี้เลย เอาเอาเออรอดรอดรอดโอ้ยทำเพี้ยเนี่ย เฮ้ย อ่ารอดรอดรอด เร็วแหละเร็วแหละอือวิ่งผ่านไปเลย อ่ะไฟขึ้นมา ดับดิเออนี่แหละ เอาไปนี่รอดรอด รอดแล้วนี่
And for my next trick, slicing you in two.
เอาไม่ อ่ะ
I can't put you back together, but you'll respawn.
อืมเฮ้ยอย่าแหละอย่าแหละ เอาไงเอาไง นี่ ไง เออระเบิดไฟขึ้นมาขึ้นมา มันเหมือนเดิมเปล่าวะแบบนี้ไม่ใช่ต้องเพิ่มมันด้วยวะ อืมเรียบร้อย
Bats? How did I even manage to get them in here? Let alone train them to kill.
เฮ้ย The Fat ไอ้สัตว์ What โจ้เอ้ย เชี่ยแฟตไปเลย อืม อ่ะข้างขาวนี่เอาไงวะเนี่ย เอ้าข้างขาวทำอะไรได้วะ เออลืม ก็สงสัยสงสัยข้างขาวเลย เฮ้ยเอ้ยตกเอ้ยยายาแรด แรดนี่พี่ผู้หญิงแบบเอ่อผู้หญิงเปรี้ยวใช่เปล่าวะแรดเอาไม่ใช่ไม่ใช่ผิดเรื่องผิดเรื่อง ไหนไฟเผาเป็นไงอ๋ออย่างนี้นี่เอง แม่ งแถ
This was a flesh wound!
อีกกู เฮ้ยแรดแรดชนไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้แรดแม่งหนู เฮียขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยนี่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 เฮ้ยชัวไปเลยอ่ะ ไป เราช้าก่อน ชาร์จไปแล้วชาร์จชาร์จเอ้ยเหี้ยสตีนเฮ้ยข้างขาวข้างขาว ว้าชา
Oh, yes, this facility is built right into a volcano.
เฮ้ย ไฟไฟไฟโอเคไป
So much lava.
หลบไอ้แรดเออ ลาจะแฟตเออโดนหลัง วัดชู วัดโจวะเอ้ยเฮ้ยไป ไปไป อ่ะอ่ะต่อไปไปไป ไปไปไป อืม กระยะโอเคไป อืมใช่ไหมอ้าวเฮ้ยเฮ้ยลืมมีตกด้วยเหรอ ไอ้เดอะแฟตเฮ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดเห็นเลย เฮ้ย หันเต็มหัวเลย วิ่งไม่ทันเฮ้ย
Clone activate!
ตายไปกี่ครั้งวะเนี่ยโอ้โหแม่ง หกเอ็ก เฮ้ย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 โอ้โหหันกูไม่ได้หรอก อืมเอาไงเอาไง ไปไปไป เรื่อยเรื่อย ไอ้ช้าช้าอย่าเร็วเกินอันตรายโอ้โหลืมลืม ไม่เดี๋ยวนะแปลว่าเออก็ขึ้นได้ดีกว่า คิดอยู่นะว่าขึ้นไงดีว่าพอไปเฮียนี่หาย นึกว่าอะไรไบโออีกโอ้ ไบโอเนโกะเออ อ๋อเออไม่ทัน วัดชูเอาไม่วิ่งเลย เฮ้ย เฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ยจุดจุดจุด เฮ้ยเออครับไป อ๋อโอเคได้ละวิธีละแต่ต้องตายก่อนมั้งเนี่ย อือหือ
Om nom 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 nom.
มามา รู้วิธีรู้วิธีละ อ่ะ เออเฮียรีบไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อืม นี่ เดี๋ยวนะ โอเคอย่างนี้แหละอ่าได้ได้ได้ อ่ะ ทางข่าว เอาขึ้นไปสิเออนี่แหละอ่ะ อ่ะไป อ่ะอ่ะไปมาโอเคไปนี่
Failure is an acceptable outcome.
ตายไปหกครั้ง
This is a judgment-free zone.
อ่ะไป นี่เฮ้ยข้างขาวไม่ได้แอมกูหรอก คือเดอะแฟต อ่ะ อ่ะ เร็ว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 โอเคไปไฟหายสิหายสิเออ ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วลงเร็วเออ เออขึ้น เสียวเสียว อือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือ ข้างเขาวิ่งมาอย่างงี้เออ ไง โอ้แต่ไม่ตายแล้วแบบนี้ <laughs> ยังจะตายโอ้ ตายเป็นเค้กเลยเอ้ย โอ้ยยังจะตายเออข่าวโดน อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพร้อมพร้อมนี่แหละ นี่โอเคโอเคอย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออได้อยู่เออนี่นี่นี่ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอดเกือบเกือบเกือบ ไปเออข้างขาวข้างขาว เฮ้ยเฮ้ยรอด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  เอ้ยไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วโดดไม่ลืมที่เดิมหรอก
Want to know a secret? Don't give up will improve your love life and double your income level.
ไอ้บ้า อ่ะช็อตก่อนมา อ่ะโอเคพร้อมไป เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเออนี่แหละ อืมเอาเยี่ยนานนี่หว่าลืมโอเค อ่ะตามข้างขาวไป อืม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  โอเคตามเรียบร้อย อยู่เลยป๊อบอยู่เลยป๊อบ เออ เออข้างขาวหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยลื่น เฮ้ย เฮ้ยมันเดอะแฟตไอ้สัส เดอะแฟตเกินนี่ อีแรดอีแรด อ้า เฮ้ยว้า ว้า อืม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 เฮ้ยนี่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 รอดรอด อยู่เลยปั๊บโอ้ฮ่ารอด อ่ะเรื่อยมาเรื่อยมา เฮ้ย รถแรดอีแรด อี เอื้ออีแรด
That looked painful.
ล็อกเก็ตเพนฟู อ่ะไปเออยังจะโดน อือหือเอ้ยมันไม่พุ่งตั้งแต่แรกวะ เฮ้ยโดด เออกดนั่งได้ไหมเนี่ยไม่ได้ ไหนเดอะแฟตมาแล้วไอ้น้อง ไอ้หนวด โอ้ย เออหยุดก่อน เดินไฟไฟจราจรไฟจริงๆเลย อือหือ อืออือผม เฮ้ยโดดโดดโดดเฮ้ยเออเออรอดรอดรอดเฮ้ยตายรอดอยู่แล้วไม่ไม่พลาดแบบครั้งที่แล้วหรอก นี่ดูไม่พลาดแบบครั้งที่แล้วแน่นอนเห็นไหมเราข้างขาวอยู่นี่นี่ข้างขาวไปแล้วก็ไปเลย รอแล้วอย่างเงี้ยรอไฟ <laughs> ไฟจราจรเอ้ยวิ่งไปเลยเอ้ยเอ้ยวิ่งไปเฉียวหัวหัวเฮ้ยเลยเออไอ้เหี้ยไปเฉียวช้าเกินอีกเออตายไปแล้วแปดสิบครั้ง ถ้าตายครบร้อยเดี๋ยวผมจะหยุดคลิปแล้วกันนะครบร้อยครับ อืม นี่นี่ อืม ไฟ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 เออนี่นี่ขอบคุณขอบคุณอ่ะไปพร้อมแล้ว เอาไป เอ้ยอีดอก ไอ้เอ้ยหลบ อย่าโลเลอย่าโลเลโลเลเลยกู เฮ้ยอย่าโลเลเอออย่าโลเล เอาไม่พุ่งและไอ้เด็กเหี้ยไอ้ลัดเหี้ยหลบอ่ะได้ได้ได้เขาไม่ได้ ไป เอ้ยเหี้ยขึ้นขึ้นขึ้นเออนี่นี่เอ้ยเกือบติดตุงกูละ เฮ้ย อ่ะโอเค เออโดนอ๋อ เพิ่มความเร็ว อืมเออเออเละเละเละ อ๋อเกมนี้เขาสอนว่าถ้าไปแล้วก็อย่าหันหลังกลับ อ่าไปแล้วก็อย่าหันหลังกลับครับห้ามหันหลังกลับ อ่าห้ามหันหลังกลับไป เชี่ยหันหลังกลับเฉยเลยกู บอกอย่าหันหลังกลับแม่ง อ่าไม่หันหลังกลับ ไม่หันหลังกลับไม่หันหลังกลับนี่ไม่หันหลังกลับ อืม วิ่งเลย ไม่หันหลังกลับไปแล้วเอ้ยไม่หันแล้วโอเค เอาไหมเอาไหมเอาไหม เออกระโดดนี่ โอ้ยจะตายฐานนี้ที่ตาน้อยตรงนี้เหรอ ไม่มีวันว้อย จะไม่มันตายขนาดนี้ถึงร้อยแล้ว อ่า เฮ้ยเออ เออ ไฟบรรลัยกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองข่าวก่อนลองข่าวก่อน โอเคไป โอเคไป ยังจะโดนอีกนึกว่าทัน ลุยเราไม่ตายด่านนี้ด่านร้อยเว้ยเราจะตายด่านที่แปดถึงร้อยเว้ย อือหือ อืม เออหือไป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  ไป เฮ้ย พอดีพอดีเออนี่แหละ ไอ้
You're making quite a mess.
ไอ้ แบทแบทเดิมรอด โอกาสอีกหกครั้ง ขอโอกาสแค่หกครั้ง หลบ โอกาสหกครั้งอย่างนี้ เฮ้ยไอ้เชี่ยของเขาดีฟอร์มคุณเร็วโอ้ยเชี่ยนี่ก็เร็วเกิน ไม่มีวันเรายังไม่ตายตรงร้อยไม่นะอย่าตายที่ด่านร้อย ยังไม่อยากตายเว้ยเฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยนี่นี่นี่ โอเค โอเคไป อ่ะอ่ะ เออนี่นี่นี่เป็นไงรอดแล้วสัตว์แม่งตายยี่สิบกว่าครั้ง โอ้โหไอ้เหี้ยแรดไอ้แรด อือหือหลอดมกเฮ้ยรอดเฉยเลย เฮดโดรอดอ่ะเอาแรดไปแรดไป อ่ะ เออ เอาเอาดีๆตรงนี้รอหน่อยโอเค
We're going for toilet chamber chic in this room.
รอดอย่างสิบแปดตายแต่สิบแปด ครบร้อยนะ อ่ะมามามาไฟมา เหมือนมีเสียงปืน อืม
All the cool kids are giving up these days. You should try it.
หัว นี่นี่ นี่อือหือ เฮ้ยบางทีอาจจะได้ต่อต่อไปก็ได้ ใครจะรู้อือหืออย่าถอยหลังกับสีฟ้า เออ อือหืออือหือเออตัวท้าย ครบแล้วนี่หว่า แล้วต้องดันอะไรเนี่ยเดี๋ยวพอโอเค ยืนยัน เฮ้ยนี่นี่นี่ มันได้ได้คนรู้ไปกู อืม เดี๋ยวข้าวข้าว โอเคไป นี่แหละหลักสูตร นี่คือตัวหนึ่งร้อยพอดีโอเค อืม อ่ะไปแล้วหนึ่ง เอ อยังจะโดนอีกแล้ว
So much failure.
สมมติ fail yeah yeah fail เฮีย ไปไป วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเออวิ่งแล้วเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วอ๋อเฮ้ยเราไฟไม่ใหญ่เลยกู เฮ้ยวิ่งแล้ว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 นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เฮ้ยลืมลืมลืม อืม เอ้ยกูจะถอยหลังก็ไม่ได้โอ้ด่านนี้มันยากตรงไหนวะ บางคนอาจจะเทพผ่านได้ง่ายเพทีเดียวได้ อือหือ จุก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  ไปพร้อมแล้วเออเออไอ้ข้างขาวพี่อ่ะ อืม อือหือวิ่ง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 เลยอย่างนี้วิ่งเลย ไอ้ยาโอ้โห <laughs> เฮ้ยโดดหลบ ไม่เกรียมตายไปแล้วร้อยสี่ครั้งโอ้สุดยอด สถิติโลกมั้ยเนี่ย ตายเยอะสุดในเกมไหมเนี่ย อืม อืม จิ้วจิ้วจิ้วชิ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 วนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ อืม smoke weed every day เออ เฮ้ยโดดลบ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 แล้ววิ่งเลยรออะไร ผมจะไม่หยุดวิ่งแล้วผมจะไม่หยุดวิ่งแล้วว้าวซอย หยุดหยุดตรงนี้ได้ไงนะขอหยุดหน่อย จุดพักลบ โอเค โอเคโอเคโอเค ค้างคาวให้ค้างคาวบินมาก่อนนะจะได้รอดง่ายๆหน่อย แบบวิ่งปุ๊บวิ่งโดดเลยโอเค ลองลองลองต้องลองไม่ลองไม่รู้ ปิดมาเร็วสิเร็วเร็วค้างคาว อือหือ เดี๋ยวรอให้มันลงไปครับเอามาเอามามาเฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดนหรอก ไฟไอ้บ้าจะผ่านแล้ว เออ ไม่เกินร้อยยี่สิบครั้งหรอถึงจะได้ผ่านในนี้ไม่เกินร้อยสิบครั้ง จะพูดทำไมเนี่ย <laughs> นี่ อ่ะมา มา ค้างคาวบินไป ค้างคาวขยุ่มหลังคาเออไม่ใช่เลือ แมวกินปลากัดกระพุ้งก้น โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเดอะแฟตเดอะแฟตเอออย่าหยุดวิ่ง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  เอออยู่ตรงนี้พอ หาข่าวลงไปเลยมึงไปเลยชิวๆกูงอนเกลียดมึง อืมเอ้ย โอ้ยเฮียลื่น เออ วิ่งอ้อมหรอกเออ เฮ้ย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 ค้างคาวไปแล้วเออไปเลยอย่าวิ่งอย่างนี้โอ้หยุดเถอะอย่างนี้ไม่ได้ อืมเอาไงวิ่งไปเลย วิ่งเลยวิ่งเลยโอเคจอดจอดไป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  อืม อย่าเหล็กเกียร์เกลียดมากเลยเสร็จเลยเออเฮ้ยรอดแล้วกูไป ค้างคาวมาค้างคาวมา เออ fresh everywhere สัตว์มันจะด่ากูเลยว่าว่ากูเรื่องกากขึ้นไงเนี่ยเฮีย อ่ะอ่ะ อุ้ยพูดโดดไม่ทันสัตว์เอ้ยแม่งยี่สิบสามนาทีแล้วโอ้โห ขุนแพะ เฮ้ยวิ่ง อืมเราจะทำตามฉัน คุณลืมดูไฟ เฮ้ย เฮ้ยค้างคาวปล่อยกูไปเถอะมึงอย่ากัดกูเลยขอร้องละ อย่าย่างกูเลยกูเนื้อไม่อร่อย อย่าเลยนะน้องอย่าย่างเนื้อพี่ อย่าย่างเนื้อพี่เอออย่าเหลาเนื้อพี่เนื้อพี่มันตัดเนื้อพี่เหนียว เหนียวชิบหายเลยสัตว์ เธอชุบเดียวขาดเลยเฮีย อืมเอาต่อไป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 กันเถอะเราจะรอดแล้วเราจะรอดแล้วนี่เราจะรอดแล้วเห็นไหมเราจะรอดแล้วโดนครั้งเราต้องรอดแน่ๆดูให้ดีจับตาดูให้ดีครั้งนี้เรารอดแน่นอน โหจิ้มจิ้มอีกทีเออเออนี่รอดแน่นอนบอกแล้วโอ้โหตรงนี้รอดแล้ว <coughs> ร้องข้าวก่อนร้องข้าวก่อน ค้างคาวมาเร็วสิ ไปขยุ้มตูดแมวเลยไม่ใช่ เออเออ โอเครอมันลงไป เฮ้ยเออรอดรอดรอด เออ เออสัตว์ ถ้าเราขับร้อยสิบครั้งคือยอมแพ้นะด่านนี้ผมไม่ไหวอะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนี่ไม่ไหวแล้วนี่นี่ผ่าน ไปเย้ย สัตว์นี่ เกมนี้เขาห้ามให้ห้ามเครียดนะเล่นแบบขำๆอย่าเครียดไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะแบบเล่นไม่ไหว เออไม่อย่าเล่นอย่างเครียดอย่าเล่นอย่างเครียดอย่าเครียดอย่าเครียดเกมนี้ มันแค่เกมไม่อย่าเครียดอย่าเครียดเกมธรรมดา มันแค่เกมธรรมดาอย่าเครียด อืมดูผมที่ไม่เห็นเครียดเลยไหมโอ้ไม่เครียดเลยอืม ไม่เครียดเลย อย่าเครียด เอออย่าซีเรียล อร่อยดีไม่ใช่ไอ้สัตว์นั่นซีเรียลซีเรียลไอ้เหี้ย เอ้ย เล่นอะไรเนี่ย ซีเรียสแม่ง อย่าซีเรียสกันไปนะเกมแบบนี้ถ้าคุณเครียดคุณจะเล่นไม่ได้มันจะปวดหัวมากถ้าเล่นเกมแบบนี้แล้วรีบเครียด จำ อย่างคำสอนที่ว่าอย่ายิ่งเครียดกับเกมเท่าไหร่ก็ยิ่งปวดหัวเท่านั้นครบร้อยสิบครั้งอ่ะแถมตัวเดียวไอ้สัตว์ตัวเดียวอ่ะ ห้าห้าพ่อตัวตาตัวท้ายนะครับพอเกี่ยวพลาดแบบเอไปสองครั้ง อ่ะตัวท้ายตัวท้ายอ่ะ นี่ อืม ตัวท้ายเว้ยตัวท้ายไหมตัวท้าย อืมต้องเล่นแบบ safety safety หน่อย ไม่เล่นแต่แรกวะ เอาครับขอยอมแพ้กันนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อืม
Congratulations!
อืม
You gave up!
รู้สัก
Wait, what?
ฮะฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Where am I?
You're on T V!
คุณอยู่ในทีวี ไปผ่านแล้ว ขออภัย
So this has all been some kind of
The Sick Game Show นี่
sick game show?
เกมโชว์แล้วเนี่ย
With prizes! Guess what you've won?
คุณชนะ
Prizes? But I died
ฉันตายและฉันเสียเวลามากมาย
lots of times! I mean, I
ฉันคิดว่า ฉัน
think I did?
อืม
You've won this fifteen dollar cheese board!
คุณชนะ และนี่คือของมันคุณชีตราคาสิบห้าดอลลาร์
Seriously?
ฉัน ซีเรียส นะ
Or you could trade it all in and play another game of
ฉัน Game of give up
Give Up!
Game is up อืม
I'll take the damn cheese board.
ยังชีสบัส กำลังชีสอะไรวะ อ๋อชีสทั้งหมดนั่นเอง อ๋องงก็คือกำลังชีสเชี่ยเลยโอ้ อ่า เอาละครับ ถ้าชอบหรืออะไรก็กด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ อ่า แล้วถ้าไม่ชอบหรือว่าแบบชอบอะไรแล้วอยากให้เพิ่มอะไรก็ติชมในคอมเมนต์นะครับ แต่อย่าติชมมากไปแล้วเดี๋ยวไม่มีกำลังใจทำ อย่าติเกินไปเดี๋ยวไม่มีกำลังใจทำนะงับ งับผมงับผมงับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ